สวัสดีครับ หมายเลขแปดกีตาร์จตุพรพีระแสน อายุ ยี่สิบสาม ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร น้ำหนัก แปดสิบ กิโลกรัม May you wishes come true this ลอยกระทง Thank you ขอบคุณครับ
ผู้เข้าประกวดหมายเลขแปดค่ะนะคะจตุพรพีระแสนหรือว่าน้องกีตาร์นะคะ
อายุ ยี่สิบสาม ปีนะครับ
ค่ะ ทุกๆหมายเลขนะคะก็มาพร้อมกับความเต็มที่ละนะคะเต็มที่เพื่องานดีๆนั่นก็คือเรื่องของการประกวดเทพบุตรยี่เป็งเชียงใหม่ประจำปี
ใช่ฮะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เชิญหมายเลขต่อไปค่ะหมายเลขสิบค่ะ ดิฉันลืมไปว่าสุภาพบุรุษเดินเร็ว
<laughs>
<laughs>